สี่กิจกรรมที่นิยมทำกันในวันสิ้นปีคือวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาของทุกปี สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่อังไกด์ไลน์สายเที่ยว สวัสดีวันสิ้นปี สวัสดีนะคะ ก่อนที่จะเริ่มต้นปีใหม่เนาะ วันนี้แม่อังมาแนะนำสี่กิจกรรมค่ะที่ส่วนใหญ่นะไม่ว่าทั้งไทยและต่างประเทศ ก็ถือว่าเป็นวันที่ สามสิบเอ็ด วันส่งท้ายปีเก่าเนาะนะคะ เป็นถือว่าเป็นวัฒนธรรมเนาะ ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นวัฒนธรรมนะคะ สี่กิจกรรมที่นิยมทำ สี่กิจกรรมที่นิยมทำ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่อังไกด์ไลน์สายเที่ยว ถือว่าวันนี้เป็นสวัสดีวันส่งท้ายปีใหม่นะคะ สวัสดีวันส่งท้ายปีใหม่นะคะ แล้วก็ถือโอกาสนี้นะคะ สวัสดีปีใหม่นะคะ สวัสดีปีใหม่กับทุกทุกท่าน ทุกๆ เอฟ ซี ของแม่อังเนาะนะคะ วันนี้ถือว่าเป็นวันสิ้นปีเนาะ เป็นวันสิ้นปี แล้วก็จะมีการเฉลิมฉลองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าดาวนะ การปัดกวาดบ้านให้สะอาด หรือการทำบุญค่ะ ตักบาตรทำบุญเนาะ นะ มานี้วันนี้นะคะ แม่อังมีสี่กิจกรรม สี่กิจกรรมที่ส่วนใหญ่นะคะ ทำกันเนาะ สี่กิจกรรมนี้นะคะ จริงๆอ่ะวันสิ้นปีอะค่ะ ไม่ได้เฉพาะยึดถือในประเทศไทยเท่านั้นนะคะ วันสิ้นปีอะค่ะ เป็นถือว่าเป็นวันหยุดราชการเนาะ แต่ถ้าต่างชาตินะ ต่างชาตินะ ถ้าเป็นกรณีของต่างชาตินะ